และนักเตะของเราในวันนี้ครับเดียโก้ฟอรันเป็นกองหน้านะครับตำนานทีมชาติอุรุกวัย โอ วี อาร์ ครับเริ่มต้นให้มาที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแลกจิ๊กซอว์แปดร้อยจิ๊กซอว์เท่านั้นก็ดูไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปลองกันว่าจะเก่งหรือเปล่าไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มามาเดียโก้ฟอรันครับตัวนี้ โอ วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับสลับเม็ดส้มพลังงานให้มาสี่ดาวครึ่งกับท่าสกิลอีกสี่ดาวตำแหน่งครับโยกได้ก็คือปีกซ้ายส่วนแต้มสกิลครับเป็นแต้มสกิลลุงด้วยผมอัพเป็นโต้กลับมาเพราะเราต้องการความเร็วแล้วก็แต้มสกิลเหลืออัพเป็นการยิงมานะครับคุณสมบัติที่ให้มาก็จะมีปั่นโค้งกับยิงไกล work rate สูงสูงซึ่งก็น่าจะเหมาะกับหน้าคู่นะครับฟอรันเรามาดูค่าพลังดีกว่าเด่นๆครับก็คือ agility หรือว่าความว่องไวครับให้มาสองร้อยเลยนะครับเพราะได้บวกเกี่ยวกับแต้มสกิลเข้าไปแล้วก็ค่าพลังที่รองลงมาเนี่ยก็คือสปีดต้นให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบซึ่งเรื่องของความคล่องแคล่วกับความเร็วเนี่ยผมคิดว่าเราหายห่วงได้เลยเรามาดูเรื่องการยิงดีกว่า power shot ครับยิงไกลให้มาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถือว่าเยอะมากนะเกือบสองร้อยเลยการยิงธรรมดาครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองส่วนเส้นโค้งครับให้มาที่หนึ่งร้อยสิบแปดก็ดูดีนะครับสำหรับค่าพลังที่ให้มาแล้วก็ตัวนี้สามารถโยกไปเล่นปีกซ้ายได้ใช่ไหมแต่ว่าการเปิดบอลให้มาน้อยไปหน่อยให้มาแค่เก้าสิบเจ็ดนะครับก็แนะนำเล่นแค่กองหน้าน่าจะ work มากกว่านะฟอรันตัวนี้ส่วนค่าพลังที่ผมสนใจนะครับก็คือความแข็งนอกจากที่มันจะคล่องแคล่วแล้วค่าพลังให้มาเยอะใช่ไหมความแข็งครับให้มาหนึ่งร้อยสามสิบสามเยอะนะสำหรับปีกครับสำหรับกองหน้าเนี่ยผมว่าเยอะมากก็รวมไปถึงค่าพลังการโหม่งด้วยครับให้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบแถมฟอรันตัวนี้เป็นนักเตะที่ตัวสูงอยู่แล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนคือถ้าเราดูจากค่าพลังนะตอนนี้นะความเร็วก็มียิงก็ได้ความคล่องแคล่วก็มีความแข็งก็มีโหม่งก็ได้คือมันดูครบเครื่องครับสำหรับกองหน้าครบเครื่องจัดๆแถมแลกจิ๊กซอว์ก็ดูไม่ได้แพงอะไรมากมายถ้าเทียบกับไอตัวแรก สี่พัน จิ๊กซอว์นะครับที่มันดูเวอร์เกินไปตัวนี้แลกแค่แปดร้อยจิ๊กซอว์เท่านั้นโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกันเหมือนเดิมครับในโหมด Head to Head แล้วก็ Manager มาสำหรับคู่ต่อสู้ในตาแรกครับมากับแผนเซียมสามกองหน้าเป็นลุงฟอลเลอร์นะครับฟานเชโกตอติให้มาครับที่ฟอรันฟอรันเลนเชงหลบมาครับหลบซีดานมาแล้วก็ขอลองยิงไกล power shot ตั้งแต่ต้นเกมนี่ไงโอ้โหอะไรวะน่ะ ดูครับภาพช้าหลุดมาได้นะครับเลี้ยงหลบซีดานแล้วก็ช่องโล่งๆแบบนี้ขอลองหน่อยละกันกดเต็มข้อบอลใส่ฮุกลงกลางประตูชาโนกูให้มาที่เปอร์เตียบจ่ายต่อมาครับชาบอมคืนให้มาที่ฟอรันแล้วก็ต่อไข่ต่อไข่ดิน้องเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วแล้วก็ขอลองยิงนี่ไงจะยิงมุมแคบครับอันนี้ไม่ค่อยเน้นเลยโอ้โหหน้าปั่นว่ะอันนี้ผมพลาดเองนะครับเอายังได้อยู่ยังได้อยู่เฉยไปแย่งบอลมายังไงวะน่ะฟอรัน มันไปแย่งมายังไงวะ ดูครับภาพช้าดูดิอะไรวะน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ได้ประตูไปชาโนกูให้มาเปอร์ตี จ่ายมาครับที่เดโก้ฟอรันฟอรันจะพลิกหลบลูซิโอมาได้ครับดูดิความคล่องแคล่วเว้ยแล้วก็โชว์การตักข้ามหัวมาครับพอดีเป๊ะอองลีจ่ายต่อมาชาบอมกลืนยิงมาโอ้โหสวยงามจัดเลยว่ะ counter attack ไม่ใช่ดิการต่อบอลดูครับการวางบอลลูกนี้พอดีเป๊ะเลยนะอองลีแล้วก็มงชงมาครับโล่งๆสบายๆไปตอติจ่ายขึ้นหน้ามาที่อองลีครับอองลีพาบอลไปเองอองลีจ่ายคืนมาครับที่ตอติตอติแทงช่องต่อมาครับฟอรันหลุดฟอรันยังไงฟอรันโอ้โหฟอรันโดนเบียดว่ะฟอรันโดนเบียดเฉยเอายังได้อยู่ไม่รู้มั่วเว้ยยังได้อยู่ไหมเกือบได้ เอาได้เฉยฟอรันมาดิฟอรันต่อไข่ต่อไข่มาครับหลุดมาแล้วแล้วก็เลนเชฟมาหนึ่งทีปั่นขวาเข้ามาครับซาบายซาบายครับผมชาโดกูให้มาที่เดโก้ฟอรันครับฟอรันยังไงฟอรันพาม้วนพาม้วนมาเฉยฟอรันหาจังหวะปั่นปั่นขวามายังติดอยู่ฉลับมาแต่ว่าเข้าบอลไม่ถึงว่ะชาบอมกึนแล้วเมาครับจ่ายมาที่ชาโดกูให้มาครับชาบอมกึนจ่ายต่อมาครับที่เดโก้ฟอรันฟอรันจะเลนเชงเข้าในฟอรันยังไงฟอรันหาจังหวะแล้วก็จะเลนเชฟทีหนึ่งฟอรันปั่นซ้ายขอลองปั่นซ้ายไกลครับลูกนี้แต่ว่าเซฟว่ะชไมเคิลฟอรันครับท้ายเกมยังพอมีแรงนี่ไงเลนเชงมาแต่ว่ากรรมการเป่าจบเกมไปแล้วครับตานี้ชนะนะ สี่ศูนย์ มาต่อครับสำหรับตานี้ที่ฝั่งตรงข้ามครับมากับแผน สี่ สอง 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 เปอร์ตีจ่ายมาครับฟอรันเล่นชิงวันทูเว้ยวันทูวันทูไปดิยังได้อยู่โอเคสวยฟอรันยังไงฟอรันมาเร็วฟอรันครับมีความเร็วแล้วก็จะปาดมาลูกนี้ฟอรันขอลองปั่นซ้ายขอลองปั่นซ้ายมาครับแต่ว่าเซฟได้ว่ะเชนนี่ยังได้เปิดอยู่ไปครับเดียโก้ฟอรันตัวไกลเลยฟอรันกระโดดมุ่งได้ไหมโอ้โหแม่งไม่กระโดดด้วยซ้ำอ่ะฟานไดปั่นมาลูกนี้แต่ว่าก็ไม่มีแรงอะไรวะ ตอติจ่ายมาอองลีแทงช่องมาครับหลุดเฉยแล้วก็ยิงมุมแคบโอ้โห ดูการหาช่องกับความคมของเดียโก้ฟอรันโคตรเอาเรื่องตอติให้มาครับอองลีอองลีแทงช่องต่อล้ำหน้าหรือเปล่าฟอรันปั่นมาก่อนแล้วกันลูกนี้ครับเข้าไปแล้วแต่ว่าล้ำหน้าตอเลสแทงช่องมาครับที่ดิเยด็อกบาร์นี่ไงเจอไปดิสวนนี่ครับรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะน้องฟอรันพลิกบอลมาแล้วก็จะเล่นเชมาหลบมาได้แล้วก็จะต่อไข่ต่อไข่มาหลุดโอ้โหดูดิความเร็วแต่ว่ามีตัวซ้อนว่ะน่าเสียดายจะไปไหนเปเล่เจอกับฟันได้หน่อยอุ้ยโอ้โหเปเล่พลิกบอลมาได้เฉยจ่ายมาลูกนี้กิดมันอองตวนกิดมันปั่นมาก็หายเลยครับเปิดตีจ่ายมาชาบอมกึนจ่ายขึ้นหน้ามาครับที่เดโก้ฟอรันฟอรันยังไงโชว์การพลิกแพงพลิกแพงแล้วก็แทงช่องมาที่อองลีหลุดเฉยแล้วก็ยิงมาโอ้โหการแทงช่องน้ำหนักพอดีเป๊ะเลยดูครับภาพช้าแทงช่องลูกนี้เหนือคาดอยู่เหมือนกันนะจ่ายตัดหลังมาครับแล้วอองลีใช้ความเร็วกดขวาเข้ามาครับสบายๆชาบองกึนแทงช่องมาครับที่อองลีอองลีจ่ายมาครับที่ฟอรันแล้วก็ต่อไข่มาครับลูกนี้ฟอรันยังไงเล่นเช็คหลบมาฟอรันปั่นซ้ายปั่นซ้ายไกลมาครับแต่ว่ายังเซฟได้ว่ะเชนนี่ฟอรันฟอรันพักบอลแล้วก็จ่ายมาครับที่อองลีให้ต่อมาครับที่ตอติฟานเชสโกตอติยังไงตอติรอเพื่อนเติมแจ๋วข้ามมาก่อนครับชาวโนกูแทงช่องต่อมาครับที่นูโน่นูโน่รอเปิดเปิดมาที่เดียโก้ฟอรันครับลูกนี้โอ้โหสวยงามว่ะสวยงามจะจัดเปเล่ เปเล่จะไปไหนจ่ายมา อุ้ยโอ้โหอะไรอะทีเดียวหลุดเลยลุงฟอลเลอร์โดนว่ะลูกนี้ โอเคครับเรามาต่อใน Manager ครับทีมฝั่งตรงข้ามมีโอเว่นว่ะเป็นกองหน้าเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยดูการต่อบอลมาถึงเก้าเลยเหรอติกิตาก้าปะเนี่ยยังไงพาเมอร์พาเมอร์เปิดมามงเคลียร์ไปนูโน่อุ้ยเคลียร์ไปก่อนเอ๊กองหน้าเก็บฟอรันฟอรันมงชงมาครับให้เพื่อนชาวโนกูจ่ายมาชาบอมกลืน ชาบอมกลืนพาบอลไปเองครับยังล้อหลอกอยู่จ่ายคืนมาที่เปอร์ตีเปอร์ตีไงเปอร์ตีพาบอลไปเองทางโป่งโล่งสบายแล้วก็จ่ายมาที่ฟอรันฟอรันหาช่องหาช่องจ่ายก่อนสวยตอติตอติยิงไกลจ่ายมายังได้อยู่ยังได้อยู่อองลียิงซ้ายเข้ามานี่ไงปัดได้ไงวะน่ะยังได้เปิดมุมอยู่ไปครับชาวโนกู ชาวโนกูเปิดมาตรงนี้ครับที่เรื่องอองลีหม่งไม่ได้ครับแต่ว่าบอลยังเข้าทางชาบอมกลืนเปิดกลับมาอองลีทำไมอองลีมันเด่นกว่าวะแล้วฟอรันมันหายหัวไปไหนวะน่ะตอติจ่ายมาครับที่อองลีอองลีให้มาฟอรันยิงไกลแม่งเลยฟอรันหาช่องแล้วก็จ่ายมาก่อนชาบอมกลืนชาบอมกลืนเปิดมาตรงนี้อองลีได้มงแม่งไม่ได้มงอีกแล้วยังได้อยู่แถวสองเปิดตียิงไกลมาครับเอาเข้าเฉยเอาคือนึกว่าเข้าไปแล้วไงเมื่อกี้นี้งงเลยอองลีครับยังไงจ่ายมาที่ฟอรันฟอรันยังเก็บบอลได้ยังเก็บบอลได้อยู่แทงช่องต่อมาที่ชาบอมกลืนให้มาอองลีแต่ว่าโอ้โหจ่ายบอลไม่ดีเลยวะ โดนสวนด้วยน่ะบาโคล่าแทงมาที่ซาร่าแล้วก็แทงต่อมาบาโคล่าหลุดหลุดเฉยยังไงบล็อกไม่ได้โอ้โหโดนยิงว่ะเปิดตีจ่ายก่อนเพื่อนเปิดตียังไงเปิดตีจ่ายมาชาบอมกลืนชาบอมกลืนจ่ายไปที่ฟอรันสวยฟอรันพลิกบอลมาเอ้าโอ้โหนิดเดียวถ้าพลิกบอลได้นะเรียบร้อยแน่ก็จบเกมไปแล้วนะครับสำหรับตานี้เราแพ้นะแต่ว่าเรามาดูเรตติ้งครับของฟอรันอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะครับก็เล่นพอๆกับอองลีนะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย มาต่อครับตานี้โอ้โหฟอรันฟอรันเจอกับฟอรันครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนกันไปครับตอตติตอตติฝั่งเราจ่ายมาที่นูโน่เมเดสนูโน่พาบอลขึ้นมานูโน่ยังไงนูโน่จะเปิดหาช่องเปิดไม่เปิดว่ะจ่ายมาตอตติแล้วก็จ่ายมาที่นูโน่นูโน่จ่ายขึ้นมาตอตติยิงไกลลูกนี้โอ้โหเซฟได้ว่ะ เอาฟอรันมึงยกนิ้วทำไมวะน่ะมันยกนิ้วทำไมวะผมไม่เข้าใจมึงไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเพื่อนเปิดมาลูกนี้มุ่งไปอองลีคนเดียวซาบายซาบายครับจ่ายมาตอตติตอตติจ่ายขึ้นหน้ามาครับตอตติจ่ายแล้วเนี่ยยังได้อยู่สวยชาโดกูให้มาอองลีจ่ายมาที่ฟอรันฟอรันยังไงฟอรันหาช่องแทงช่องมาลูกนี้สวยงามจัดจังหวะพอดีเป๊ะแต่ว่าตอตติเสียบอลครับโดนลุมหุ้ยหลุดมาเฉยโซคราเตสจ่ายมาที่ฟอรันฟอรันฝั่งตรงข้ามนี่ไงเจอน้ำเมากระแทกแต่ว่าเอาไม่อยู่ชิบหายแล้วโซบอสไลน์จ่ายมาลูกนี้เรียบร้อยไปเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะโดนครับยาชินเซฟได้ จริงๆจะเรียกเซฟก็ไม่ได้ดิคือแบบว่ามันวิ่งไปรับบอลได้เฉยฟอรันมงมาที่อองลีแล้วก็มงต่อมาชาบอมกึนให้มาที่อองลีครับจ่ายต่อที่ฟอรันแล้วก็แทงช่องมาสวยงามจัดอองลีหลุดอองลียังไงอองลีโดนเบียดจานไม่ฟาวด้วยโอ้โหไม่ฟาวว่ะดิโก้ฟอรันฟอรันฝั่งตรงข้ามนะครับให้มาที่ ซี อาร์ เซเว่น ซี อาร์ เซเว่น เจอกับฟานได ซี อาร์ เซเว่น จะสูตรเดิมสูตรเตี๋ยวเลี้ยงมามุมธงแล้วก็มาหยุดหรือเปล่าไม่หยุดเปิดมาวานแล้วก็ลูกนี้โดนมงโอ้โหเซฟยาชินชาบอมกลืนจ่ายมาครับที่เปอร์ตีให้มาต่อที่ฟอรันแล้วก็คืนมาครับชาบอมกลืนให้มาที่เปอร์ตีเปอร์ตียังไงเปอร์ตีแทงต่อมาครับฟอรันเติมหน่อยดูดิสังเกตครับฟอรันมันเติมช้าอยู่เหมือนกันนะมัน work rate สูงๆไงตอติได้มงหรือเปล่าไม่ได้มงว่ะลูกนี้ได้เสียดาย ซี อาร์ เซเว่น ยังไง ยกข้ามหัวมาแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรครับอย่าเสียบอลโง่ๆตอติโอเคยังได้อยู่ตอติจ่ายมาที่ชาวโนกูจ่ายต่อมาครับนูโนเมเดสนูโนจ่ายมาอองลีอองลีให้มาฟอร์ลันยิงไกลบ้างเลยจ่ายมาต่อชาบงกึนเปอร์ตียังไงเปอร์ตียิงไกลครับโอ้โหคมว่ะแบดลี่จ่ายมาครับที่ฟอร์ลันให้มา ซี อาร์ เซเว่น ซี อาร์ เซเว่น ยังไงหาช่องหาช่องยิง ซี อาร์ เซเว่น เอาไม่อยู่ยิงมาโอ้โหคมจังวะเฮ้ย มันยิงไปได้ไงวะน่า ซี อาร์ เซเว่น อองเลียบให้มาที่ชาวโนกูจ่ายมาตอติฟรานเชสโกตอติจ่ายมาต่อครับที่นูโนเมเดสนูโน่จ่ายต่อมาชาวโนกูให้มาครับอองลีอองลีแทงมาที่ตอติตอติยังไงนู่นน่ะโล่งแล้วนั่นน่ะฟอร์รันอ่ะเพื่อนโอ้โหไม่มีใครมองฟอร์รันกูเลยถามจริงฮะคือมาเพิ่งย้ายทีมมาไงก็เลยเพื่อนอาจจะยังไม่ค่อยไว้ใจนะครับก็หลังจบเกมนะครับชนะไปได้ สองหนึ่ง เรามาดูเรตติ้งครับฟอร์รันเนี่ยถึงจะไม่มีจังหวะยิงแต่ว่าจังหวะเชื่อมเกมจังหวะจ่ายบอลมันก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับโอเคครับหลังจากที่ได้ไปเล่นมาสำหรับเดียโก้ฟอร์รันร่างใหม่สกิลลุงบอกได้เลยว่าใน Manager เป็นตัวที่เฉยๆนะครับก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าใน Head to Head โคตรเก่งโคตรเทพโคตรอันตรายซึ่งฟอร์รันร่างนี้นะครับก็มีเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผมอยู่นะครับก็คือการหาตำแหน่งมันหาตำแหน่งหาพื้นที่ในการจบสกอร์เนี่ยหรือว่าหาช่องทำได้โคตรดีโคตรเทพโดยเฉพาะใน Head to Head นะใน Manager เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนเรื่องของความเร็วครับโคตรจัดจ้านไม่เป็นสองรองใครเลยเป็นนักเตะที่ตอกบอลแล้วพุ่งมากเวลาเล่นท่าสกิลเนี่ยไม่ว่าจะซีดานเธอหรือว่า lane change ตามค่าพลังเลยครับความว่องไวให้มาถึงสองร้อยท่าสกิลก็สี่ดาวใช้ได้โคตรคล่องแคล่วแถมบวกสปีดต้นไปอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบโคตรเร็วโคตรคล่องแคล่วเลยครับทีนี้ใครจะเอาอยู่คือมันเก่งจริงอ่ะเก่งแบบว่าเหนือคำบรรยายครับใน Head to Head นะการยิงครับธรรมดาคมมากการปั่นก็คมการยิงไกลก็คมมากๆอีกเช่นเดียวกันจ่ายบอลครับถ้าถามว่าดีไหมการแทงช่องการตักข้ามหัวทำได้ดีครับแต่ว่าการเปิดบอลทำได้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เรื่องของความแข็งครับการเบียดชนนะฟอร์รันนอกจากที่จะมีความเร็วเนี่ยเวลาไปกับบอลครับสามารถเบียดฉุดกระชากลากเลยได้นะครับเป็นนักเตะที่มีความแข็งโหม่งบอลก็อย่างที่เห็นไปในไฮไลท์กระโดด take ตัวโคตรสูงนะครับโหม่งได้แบบสบายๆแต่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ที่ฟอร์รันมาวิ่งเข้ามาชาร์จโหม่งนะครับถ้าเป็นจังหวะที่บอลลอยเนี่ยแล้วมันต้องกระโดด take ตัวไปเบียดแย่งกับเซนเตอร์จังหวะพวกนั้นฟอร์รันจะสู้ไม่ได้นะครับมันจะเน้นแบบว่าหาช่องวิ่งเข้าไปหม่งซะมากกว่าก็คือมันเก่งอะไม่รู้จะสรรหาคำไหนวะคุ้มค่ามากๆไปแล้วจิ๊กซอว์ใน Head to Head ถ้าใครสายเล่นมือนะครับสายเล่น Head to Head เนี่ยแนะนำแลกได้เลยครับแบบไม่ต้องคิดเยอะแบกแน่นอนเป็นแบกของทีมคุณอะแต่ว่าถ้าคุณเน้น Manager นะครับผมคิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะคืออย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับมันก็มีความเก่งอยู่ใน Manager บางตาก็ยิงได้เยอะด้วยบางตาก็เชื่อมเกมได้ดีแต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ย Manager กับ Head to Head ผมคิดว่ามันห่างกันเยอะมากๆใน Manager เนี่ยมันดูไม่ค่อยคล่องแคล่วเหมือนกับใน Head to Head เลยอะแล้วก็เรื่องของความเร็วด้วยมันดูไม่เร็วเท่าใน Head to Head นะแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นรถจิ๊กซอว์ครับยังไงก็คุ้มค่าราคาในตลาดอันนี้ก็คุ้มค่าอีกเช่นเดียวกัน หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านราคาที่เราจ่ายไปกับความสามารถที่เราได้มาเนี่ยคุ้มค่ามากๆครับบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งครับฟอร์รันก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับสำหรับตัวนี้โอเคครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ